สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาทำกาแฟน้ำส้มค่ะ ทำทานเองที่บ้านง่ายๆนะคะ หรือว่าจะทำขายก็ดีค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมกันเลยค่ะ ส่วนผสมก็จะมีน้ำส้มทิปโก้ค่ะ วันนี้เราใช้เป็นเนสกาแฟเรดคัพเอสเปรสโซ่นะคะ แล้วก็น้ำร้อนค่ะ ส่วนผสมก็มีแค่สามอย่างนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ น้ำร้อน ห้าสิบมิลลิลิตร ค่ะ จากนั้นใส่ผงเนสกาแฟลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ จากนั้นเตรียมแก้วยี่สิบสองออนซ์ค่ะ น้ำส้มทิปโก้ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร ค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ จากนั้นใส่น้ำแข็งให้เต็มแก้วค่ะ ตามด้วยกาแฟที่เราชงไว้ใส่ลงไปเลยค่ะ
ป๊อปมาถ่ายแม่หน่อย
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ปิดฝาพร้อมเสิร์ฟค่ะ เสร็จแล้วค่ะสำหรับเมนูกาแฟน้ำส้มนะคะ ทำทานเองที่บ้านง่ายๆนะคะ หรือว่าจะทำขายก็ดีค่ะ ลองไปทำดูนะคะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ